หนคืนหนึ่งมีเด็กชายนอนอยู่ในห้องนี้และเขานอนอย่างแล้วก็มีโจรมาเคาะประตูฮะใครน่ะสวยครับคุณเป็นใครครับผมคือโจรปนนไม่ผมเอาแล้วครับคุณ<น>เจ้าอะไรผมให้หมดเลยครับสร้อยสวยดิโอสีเขียวด้วย อะไรครับเอาเพชรหนึ่งก้อนผมไม่มีครับเหล็กก็ได้ผมไม่มีอะไรเลยครับเหล็กเถอะครับไม่ไม่ไม่จ<อ>ชา,ชาชิคกี้ฟรายชิคกี้ฟรายชิคกี้ฟายชิคกี้ฟรายชิกชกคกี้ฟราย ฉันด้วยกูจะฆ่ามึงไขวะไขว่วะเฮ้ยเฮ้ยมันจะลอยตู้ดขาเห้ยมันจะลอยตู้ดคุณครับช่วยเฮ้ยเฮ้ยเก้ด้วยเก้เก้เฮ้ยลูกชนูอยู่ไหนคุณครับเอ้ยเก้